ข้อเสนอสุดพิเศษค่ะสำหรับคุณผู้หญิงที่โชคดีทุกท่านนะคะ ที่อยากจะลดน้ำหนักได้แบบมีประสิทธิภาพแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ นมลดน้ำหนัก Fit S ของเราค่ะ ลดได้ดีมากๆนะคะ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ เฉพาะคุณผู้หญิงที่ดูไลฟ์สดของเราเท่านั้นค่ะ เอาคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ สาวๆค่ะ แสดงตัวเข้ามา เดี๋ยวเผื่อทีมงานของเราจะเพิ่มดีลพิเศษให้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่มีปัญหาอ้วนมานานมากแล้ว โดยเฉพาะอ้วนหลังคลอด อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าลดยากจริงๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะในหน้าท้องของเราเนี่ยก็จะมีไขมันหน้าท้องนะคะ หนาๆบางคนเนี่ยขึ้นเป็นก้อนๆเลยนะคะน่องก็หย่อนคล้อยค่ะ หากคุณนะคะเลือกลองลดน้ำหนักมาหลายวิธีแล้ว แต่ไม่ได้ผลสักทีค่ะ ต้องดูไลฟ์สดของเราในวันนี้เลยนะคะ หากใครมองหาวิธีลดน้ำหนักที่ได้ประสิทธิภาพอยู่ อย่ารอช้านะคะ อยากสวยอย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น อยากให้สามีรักเรามากยิ่งขึ้น คนอ้วนนะคะที่อยากจะผอมลงอยากให้คนสนใจแล้วก็รักเรามากยิ่งขึ้น ห้ามพลาด live stream ของเราในวันนี้ค่ะ โดยไลฟ์สดของเราในวันนี้นะคะ จะมาบอกให้สาวๆได้ทราบกันค่ะ ถึงโปรแกรมลดน้ำหนัก Fit S ค่ะ ที่ไม่ใช่ชาหรือว่ายาลดน้ำหนักที่เราเห็นทั่วๆไปตามท้องตลาดนะคะ และเป็นครั้งแรกค่ะที่นมโปรตีน Fit S Organic ของเรานะคะ ในเมืองไทยเนี่ยจะให้นะคะผลดีนะคะถึง สาม อย่างด้วยกันค่ะ นอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ สวยงามเปล่งปลั่งค่ะ แล้วก็ให้พลังงานที่เหมาะสมกับร่างกายในแต่ละวันด้วย ด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของเรานะคะ ที่เรียกว่าไซนิกนั่นเองนะคะ ใครก็ตามค่ะที่เคยเครียดกับปัญหาเรื่องการลดน้ำหนักแล้วมันได้รับผลข้างเคียงของตัวยาลดน้ำหนักค่ะ ลืมมันไปได้เลยค่ะ เมื่อเลือกดื่มนม Fit S ของเรา เพียงเลือกดื่มนม Fit S นะคะ วันละ สอง แก้วเท่านั้นค่ะ รับรองคุณจะต้องตกใจกับผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะ Fit S ของเรานะคะ ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Serenic นั่นเองนะคะ ทำให้นะคะช่วยดูดซึมสารอาหารได้เร็วมากยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ วัตถุดิบนำเข้าอย่างดีนะคะ จากสหรัฐอเมริกาได้มาตรฐาน เอฟ ดี เอ ด้วยนะคะ รับรองดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ และเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าของเราทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุน Fit S กันมาโดยตลอดเลย ไลฟ์สดของเราในวันนี้นะคะ ดิฉันขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับทุกท่านเลยนะคะ เรียกว่าเป็นข้อตกลงที่ไม่ซ้ำใครแน่นอน และยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมากช้าหมดอดนะคะ กับโปรโมชั่นเด็ดของเราค่ะ ซื้อ Fit S สองกล่องนะคะ แถมฟรี shaker หนึ่งขวดแบบนี้นะคะ ซื้อ สาม กล่องแถมฟรีอีก หนึ่ง กล่องเป็น สี่ กล่องพร้อม shaker ให้ไปเลยค่ะ หรือเป็น combo set สี่ กล่องนะคะ เราแถมฟรีอีก สอง กล่องเป็น หก พร้อม shaker อีกเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าซื้อ เจ็ด กล่องนะคะ แถมฟรีอีก สาม กล่องแถมฟรี shaker ไปอีก หนึ่ง ด้วย โอ้โห คุ้มค่าแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะคำสั่งซื้อของเรานะคะ ทุกเซตทุก combo เลย จะได้รับขวด shaker แน่นอนเพื่อความสะดวกสบายในการดื่มนม Fit S ค่ะ โดยเฉพาะนะคะกับไลฟ์สดของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่านอกจากสินค้าจะมีคุณภาพแล้วยังเป็นสินค้าของแท้เท่านั้นเลยนะคะ สาวๆจ๋าสินค้ามาแรงมากๆเลยนะคะ จนทำให้ Fit S นะคะ มีคนทำปลอมขึ้นมามากมายเลยค่ะ แต่ในไลฟ์สดของเราในวันนี้นะคะ รับรองว่าของแท้เท่านั้นค่ะ ย้ำกันอีกสักรอบนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ที่ทาง Fit S มอบให้กับคุณลูกค้าทุกคนในช่วงของไลฟ์สดนี้นะคะ ซื้อ Fit S สอง กล่องนะคะ แถมฟรี shaker ค่ะ หนึ่ง ขวดค่ะ ซื้อ Fit S สาม กล่องนะคะ แถมฟรีให้อีก หนึ่ง กล่องเป็น สี่ พร้อม shaker ไปด้วยเลยค่ะ ซื้อเซ็ต combo สี่ กล่องแถมฟรีอีก สอง กล่องนะคะ พร้อม shaker อีกเช่นเดียวกัน และเซ็ตสุดท้าย เจ็ด กล่องค่ะ แถมให้ฟรี Fit S อีก สาม กล่องนะคะ พร้อมกับ shaker แบบนี้ ได้ยินไม่ผิดค่ะ คุณขา hot deal ค่ะ มีเฉพาะในช่วงของไลฟ์สดของเราเท่านั้นเลยนะคะ วิธีการสั่งซื้อไม่ยากค่ะ เพียงแค่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ใส่ชื่อเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ของคุณให้เรียบร้อยค่ะ แอดมินจะรีบติดต่อไปเลยค่ะ อ่าและตอนนี้นะคะมีคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตนิดนึงอ่าคุณอัชรานะคะอ๋ออ๋ออีกข้างหนึ่งคุณนารีนะคะ ฉันจะได้รับอีกเอ่อสั่งสองกล่องนะคะ ได้ shaker หนึ่งขวดใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านแรกของเราอ่ามีออเดอร์เข้ามาอีกแล้ว ซื้อ สอง แถมหนึ่ง shaker ถูกต้องค่ะ สั่งวันนี้นะคะเพื่อรับสินค้าให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น อยากได้ด่วนสั่งด่วนเลยนะคะ เฉพาะโปรโมชั่นในไลฟ์สดของเราเท่านั้น อย่ารอช้ารีบสั่งค่ะ โอ้โห คอมเมนต์ตอนนี้เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ มีแต่คนอยากสวยอยากหุ่นดีทั้งนั้นเลยนะคะ อีกท่านหนึ่งคุณปริตานะคะ ถามว่าดื่มยังไงใช้ยังไงนะคะ โอ้อันนี้ตอบได้เลยค่ะว่าง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ Fit S ของเรานะคะ คุณสาวจ๋าชงดื่มเพียงวันละ สอง แก้วเท่านั้นค่ะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น อย่างตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ คุณสามารถนะคะใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม นาที เติมน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เติม Fit S ลงไปเขย่าเขย่าปุ๊บยกดื่มแบบนี้เลย เพื่อให้ร่างกายของเรานะคะ มีพลังงานทำงานได้ตลอดทั้งวัน อยู่ท้องสบายท้องนะคะ ที่สำคัญค่ะ ช่วยเพิ่มการนะคะ เผาผลาญไขมันแล้วก็เร่งการลดน้ำหนักด้วยจ้า อีกท่านหนึ่งเข้ามาบ้างคุณสมศรีถามว่าหลังคลอดลูกดื่มได้ไหมโอ้โหอันนี้บอกเลยนะคะว่าถ้ายังให้นมบุตรอยู่เนี่ยดื่มได้ไหมระยะนี้แนะนำว่ายังไม่ควรใช้ถ้าเรายังให้นมบุตรอยู่นะคะอ่าแต่ถ้าหลังหย่านมแล้วสามารถดื่มได้เลยค่ะยิ่งดื่มเร็วยิ่งดีนะคะเพราะว่าเรียกว่าเป็นเวลาทองของการลดน้ำหนักเลยนะคะเพราะว่าเนื้อเยื่อไขมันของเราที่มันเกินมาเนี่ยมันยังอ่อนนุ่มอยู่ถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะแข็งเป็นก้อนและลดยากมากยิ่งขึ้นค่ะอ่าทานมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะลดไปสองกิโลอ่าปกติยังกินตอนกลางคืนได้ด้วยอ่าถูกต้องอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่า ผลิตภัณฑ์เพิ่มความต้านทานได้ไหมอ๋ออิ่มใช่ไหมคะอ๋ออยากลดน้ำหนักแต่ไม่อยากเสียเรี่ยวแรงนะคะมีเรื่องให้กังวลมากมายแล้วดื่มแล้วกลัวว่าจะเหนื่อยทำอะไรไม่ได้อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะสาวๆหลายคนนะคะตกอยู่ในปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะใครกังวลอยู่เรื่องนี้นะคะว่ากินแล้วกลัวจะหมดแรงไม่มีแรงทำงานลองดื่ม Fit S ได้เลยค่ะเพราะ Fit S นะคะประกอบด้วยโปรตีนจากพืชถึงสี่ชนิดที่จะช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานนะคะสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะโดยโปรตีนที่เพิ่มเข้ามานะคะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้พลังงานสามารถทำงานได้ตลอดทั้งวันค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณปริยาถามว่าลดน้ำหนักใช้เวลานานแค่ไหนอืมอันนี้ค่ะหลังจากผ่านไปเจ็ดวันนะคะคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่มันเริ่มจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากร่างกายจะแข็งแรงขึ้นนะคะความอยากอาหารจะลดลงนะคะเออและที่สำคัญนะคะไม่ต้องอดอาหารอีกต่อไปค่ะลูกค้าของดิฉันส่วนใหญ่นะคะจะลดน้ำหนักได้ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมนะคะหลังจากเริ่มดื่มไปจนครบหนึ่งสัปดาห์แรกนะคะและถ้าอยากลดเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะห้ากิโลสิบกิโลภายในสองเดือนเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าคุณลูกค้าหลายท่านเลยนับแสนรายนะคะดื่ม Fit S กับเรานะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะทั้งเรื่องของความร้อนภายในนะคะเรื่องของอาการสูญเสียน้ำปากแห้งตาพร่าบางคนบอกว่าทานอาหารลดน้ำหนักแล้วปวดหัวนะคะมีความเมื่อยล้าหรืออะไรก็ตามมั่นใจได้เลยค่ะดื่ม Fit S ไม่มีผลข้างเคียงแบบนั้นแน่นอนค่ะและสำหรับใครนะคะที่สั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมตรวจสอบสินค้านะคะให้ดีด้วยนะคะใครพบว่าสินค้ามีตำหนิมีปัญหาสามารถนะคะสอบถามเข้ามาทางแอดมินแล้วก็ส่งคืนได้เออส่งคืนได้ฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วอย่าลืมนะคะใครที่อยากจะสั่งพิมพ์ชื่อนะคะเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ให้ชัดเจนแอดมินของเราจะรีบทักกลับไปหาและส่งสินค้าคุณภาพดีให้คุณค่ะโอ้โห ตอนนี้ inbox ของเรานะคะแทบจะระเบิดเลยทีเดียวนะคะกับคำสั่งซื้อที่เข้ามาแบบเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นค่ะใครที่ยังลังเลอยู่นะคะรีบตัดสินใจค่ะตอนนี้ทีมงานบอกว่าเหลืออีกแค่ยี่สิบเก้าสิทธิ์เท่านั้นนะคะใครที่ยังลังเลอยู่รีบสั่งซื้อช้าหมดอดนะจ๊ะ Fit S ค่ะเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นของดีมีชื่อเสียงนะคะในไลฟ์สดของเราค่ะการันตีเลยนะคะที่สำคัญค่ะ Fit S นะคะได้รับรองมาตรฐานจากสหรัฐอเมริกานะคะที่เรียกว่า เอฟ ดี เอ นั่นเองดังนั้นค่ะดื่มได้ปลอดภัยแน่นอนหรือใครมีปัญหาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะเจอของปลอมทักกลับมาค่ะเรายินดีดูแลคุณค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะ Fit S เนี่ยใช้ดีจริงหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะเรามีข้อพิสูจน์ค่ะผู้ใช้จริงของเรานะคะที่เคยลองใช้มาแล้วนะคะเขาบอกว่าดื่มไปนะคะเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหลังจากดื่มไปสองเดือนนะคะนี่สาวคนนี้นะคะเขาบ่นว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักมามากพอแล้วนะคะดูโปรไฟล์ของเรา before after แต่น้ำหนักค่ะลงไม่ได้สักทีค่ะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากๆกับการเดินต่างๆเสื้อผ้าสวยๆก็ใส่ไม่ได้ค่ะแล้วก็เสียใจมากๆเลยเขาบอกว่าขอบคุณ Fit S นะคะที่ทำให้ร่างกายของเราดูดีมากขึ้นแบบทุกวันนี้นี่ทีมงานดูรูป before after ได้เลยค่ะดังนั้นนะคะหากคุณลูกค้าท่านใดค่ะต้องการความช่วยเหลือนะคะโปรดแสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเพื่อที่ฉันจะได้แนะนำนะคะแล้วก็ส่งข้อมูลให้แอดมินทุกท่านเลยนะคะยืนยันอีกครั้งนะคะว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของภาวะน้ำหนักเกินโรคอ้วนนะคะดื่ม Fit S ไปหนึ่งสัปดาห์เห็นผลแน่นอนค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาแล้วค่ะคุณวิมลถามว่าต้องควบคุมอาหารไหมนะคะออกกำลังกายไหมอันนี้บอกเลยนะคะว่า Fit S ของเราเนี่ยเหมาะกับคนที่มีงานยุ่งและไม่มีเวลาค่ะเบอร์ไม่อยากจะควบคุมอาหารนะคะเหนื่อยกับการออกกำลังกายแนะนำนะคะเพราะว่า Fit S ของเราเนี่ยได้ผลอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะเพราะว่าเราได้รวบรวมเอาโปรตีนถึงสี่ชนิดนะคะพร้อมส่วนผสมลดน้ำหนักนะคะจากมังคุดป่านะชาเขียวกระบองเพชรและอื่นๆด้วยเมื่อผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะสารต่างๆเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะช่วยในการเร่งการเผาผลาญไขมันนะคะจำกัดการดูดซึมแคลอรี่ทำให้เราเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะแน่นอนนะคะย้ำว่านิดนึงว่าอยากให้ออกกำลังกายเบาๆด้วยถ้าใครออกกำลังกายเบาๆไปด้วยจะได้ผลคูณสองเลยโอ้โหผลทวีคูณเลยประสิทธิภาพดีมากๆเลยค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคอมเมนต์กันบ้างค่ะคุณอุไรนะคะคุณอุไรวานบอกว่าใช้มาหนึ่งเดือนน้ำหนักลดไปห้ากิโลโอ้โหเยี่ยมมากและถามว่าควรใช้ต่อไหมอ่ะ Fit S นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพค่ะคุณขาช่วยปรับสมดุลทางโภชนาการช่วยลดน้ำหนักนะคะไม่ต้องกังวลเมื่อหยุดใช้ผลิตภัณฑ์รับรองว่าไม่โยโย่แน่นอนค่ะแต่อย่าลืมนะคะหลังจากใช้แล้วควบคุมอาหารให้เหมาะสมนะคะงดไขมันงดน้ำตาลอย่ากินมากนะคะเอ่อแล้วก็เพิ่มอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะทานผักใบเขียวเอ่อผักใบเขียวเยอะๆนะคะจะได้สวยและหุ่นดีค่ะ Fit S ของเรานะคะ บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระดับ high-end เลยนะคะ ที่นอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้วยังช่วยป้องกันเรื่องโรคหัวใจหลอดเลือดต่างๆ แถมยังช่วยปรับปรุงระบบย่อยอาหารของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น บำรุงผิวพรรณด้วยนะ ดีแบบนี้ทำไมจะไม่ลองใช้กันล่ะคะ ดีแบบนี้ค่ะก็ต้องสั่งกันเข้ามาเยอะๆสั่งเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตอนนี้โอ้โหคอมเมนต์เยอะมากจริงๆนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะอ่าให้ไปเลยค่ะ combo set คุณชาลิตานะคะ แจก shaker อีกหนึ่งขวดด้วย คุณธวัชชัยนะคะ สั่ง combo สามกล่องอ่ะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่องพร้อม shaker ด้วยจ้า อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณวรวรรณนะบอกว่าขอ combo สามกล่องอ่ะงั้นเราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่องนะคะ พร้อม shaker อีกหนึ่งขวดจุกๆกันไปเลยจ้า เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สั่ง Fit S ตั้งแต่ สอง กล่องขึ้นไป เรามีโปรโมชั่นส่งฟรีให้จำนวนจำกัดนะคะ เหลือไม่มากแล้วนะคะ อีกไม่กี่สิทธิ์ค่ะ คลิกด่วนที่ลิงก์ด้านล่างของเราเลยจ้า อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณจันจิราบอกว่าขอจัด combo สี่ กล่องอืมถ้างั้นเราแถมให้ฟรีอีก สอง กล่องพร้อม shaker ไปด้วยเลยจ้า อีกท่านหนึ่งขอเซตเล็ก combo สอง กล่องอ่ะเราแจกให้ฟรีนะคะ shaker อีก หนึ่ง ขวดด้วย โอ้โห ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนของทุกท่านเลยจ้า โอ้โห จะเห็นเลยนะคะว่าทุกท่านเนี่ยให้ความเชื่อมั่นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักของเรามากๆเลยนะคะ Fit S เนี่ยกลายเป็นสินค้าสุดฮอตไปแล้วนะคะ คุณขาเพราะว่าไงคะ ใช้ง่ายสะดวกปลอดภัยและได้ผลไม่มีผลข้างเคียงคิดมากไปทำไมคะ สั่งเลย ไม่ต้องรออีกต่อไปนะคะ รับการดูแลได้ทันทีค่ะ อย่าปล่อยให้ความอ้วนมาทำลายชีวิตของเรานะคะ ย้ำกันอีกรอบค่ะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นค่ะ ซื้อ Fit S สอง กล่องนะคะ เราแถมฟรี shaker หนึ่ง ขวดค่ะ ซื้อ สาม กล่องนะคะ แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่องพร้อม shaker จ้า ซื้อ สี่ กล่องนะคะ แถมฟรี สอง กล่องพร้อม shaker ไปด้วย ซื้อ combo set ชุดใหญ่ เจ็ด กล่องแถมฟรีอีก สาม กล่อง โอ้โห เป็น สิบ กล่องพร้อม shaker แบบนี้เลยค่ะ รีบสั่งกันเข้ามาเลยนะคะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ ในช่วงไลฟ์ของเรานะคะ เพราะเราปิดไลฟ์เมื่อไหร่ ราคาจะดีดกลับเข้าไปราคาเดิมเลยนะคะ รีบคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ ใส่ชื่อเบอร์โทรที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมเซตที่คุณต้องการเข้ามาเลยค่ะอ่ะอย่างอีกท่านหนึ่งคุณณัฐยาบอกว่าขอสั่งสามกล่องอ่ะของแถมจัดไปให้เลยจ้า อีกท่านหนึ่งคุณพงเพชรอ่ะใส่ชื่อที่อยู่มาเรียบร้อยเบอร์โทรด้วย เดี๋ยวแอดมินของเรารีบติดต่อกลับไปเลยจ้า คอมเมนต์เยอะมากๆจริงๆเลยนะคะ บางอันอ่านไม่หมดอ่านไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะใส่ข้อมูลเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อเบอร์โทรที่อยู่เดี๋ยวแอดมินของเราจะรีบทัก inbox กลับไปด่วนเลยค่ะ เอารีบเลยรีบด่วนรีบสั่งนะคะ ตอนนี้ทีมงานจะสั่งตัดของเราแล้วนะคะไลฟ์ของเราใกล้จะปิดแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนับถอยหลังนะคะ นับสาม สอง และและและหนึ่งหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะต้องหยุดการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากใครสั่งในช่วงนี้ไม่ทันนะคะสามารถนะคะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเพื่อสั่งสินค้าเพิ่มเติมได้หรือใครนะคะยังลังเลมีความคำถามนะคะหรือข้อแนะนำต่างๆอยากให้เราแนะนำนะคะก็สามารถทัก inbox เข้ามาหาได้เลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับช่วงไลฟ์สดนะคะดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่สั่ง Fit S โปรโมชั่นสุดพิเศษของเราสำเร็จด้วยจ้า ทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะในประสิทธิภาพของ Fit S ค่ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะเพราะนอกจากนะคะจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้อย่างดีนะคะยังปลอดภัยและดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะที่สำคัญ Fit S นะคะเรายังมีการให้พลังงานนะคะแล้วก็สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วยค่ะสำหรับนะคะช่วงไลฟ์นี้นะคะดิฉันต้องขอปิดไปก่อนนะคะเพื่อไปแพ็คสินค้าค่ะขอบคุณที่อุดหนุนเรามาโดยตลอดนะคะเราพบกันใหม่นะคะกับการไลฟ์สดในครั้งหน้าเราจะมีโปรโมชั่นอะไรต้องติดตามกับ Fit S นะคะขอบคุณค่ะ